สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีนะคะ ก็คลิปนี้เป็นการเปิดไพ่เพื่อ อ่านดวงชะตาของชาววันพุธกลางวันนะคะ ตั้งแต่ สามสิบ ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายนนะคะ เจ็ด วันสั้นๆเนาะ ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ สิ่งที่จะเกิดหรือไม่เกิด ไม่ได้อยู่ที่ไพ่นะคะ แต่ว่าอยู่ที่ตัวคุณเนาะ ก็สิ่งดีๆรับไป สิ่งไม่ดีขอให้ปล่อยผ่าน สิ่งใดที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนนะคะ ก็ขอให้ คุณนั้น รับฟังอย่างมีสติเนาะ เอาไว้เตือนตัวเอง ระมัดระวังตัวเองนะคะ ก็ภายในเจ็ดวันนี้ของคน วันพุธนะคะ จะเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้น ครูขอค่าครูด้วยการ กดสติกเกอร์ คอมเมนต์ หรือส่งดาวเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ถ้าในระหว่างที่การอ่านไพ่เนี่ย ครูมีเสียงที่ แปลกไปเปลี่ยนไปก็ขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วง ร่างกายไม่ยอมฟื้นฟูเป็นปกติสักทีก็จะมีเหนื่อยหรือมีเสียงที่แปลกๆไปบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ก็ ในช่วงนี้นะคะ ก็ ก็ยังอยู่ในช่วงรักษาตัวอยู่ นะ ก็มาฟังดวงกันค่ะ ในเจ็ดวันนี้ของคนพุธกลางวันนะคะ คนพุธกลางวันเนี่ย จริงๆตัวตนเจ้าชะตาถือเป็น อ่า เป็นคนมีโชคนะคะ เป็นคนโชคดีในเรื่องการเงินเนาะ ในช่วงเนี้ย บางท่าน อ่า อยู่คนเดียวก็มีความสุขได้เนาะ เพราะว่าเรามีเงินนะ ค่ะ ก็แต่ว่าไพ่รอบนอกเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักหน่วง แต่ดูแล้วเนี่ยคนวันพุธกลางวันนะคะ ในสัปดาห์นี้ของคุณเนี่ยครบรถค่ะ นะ ก็การงาน อาจจะต้องเดินทางบ่อยนะคะ บาง บางครั้งอาจจะต้องเร่งรีบเพื่อไปแก้ปัญหาเรื่องการงานเนาะ แบกรับภาระหน้าที่หลายอย่างก็บริหารจัดการเวลาให้ดีนะคะ ระวังจะ บางเรื่องก็สำเร็จ บางเรื่องก็ไม่สำเร็จ หายหกตกหล่นเนาะ ก็ระวังจะเป็นเหตุสำคัญแล้วทำให้ ผิดพลาดได้นะคะ ในด้านการเงินเนี่ย ช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองก็มีโชคนะ โชคเนี่ยอาจจะไม่ได้โชคจาก ความเสี่ยง การเสี่ยงใดๆนะ ก็ครูไม่เน้นเรื่องนั้นเนาะ เพราะว่าครูคิดว่าอะไรที่เราทำได้ด้วยตัวเองเนี่ย มัน มันเป็นความมั่นคงอะค่ะ ส่วนโชคลาภลอยเนี่ย ก็ถ้าคุณชอบทางนั้นก็ลอง ลอง เสี่ยงเล็กน้อย อย่า อย่าหนักมือไปเนาะ ก็คุณขึ้นทั้งเก้าเหรียญสิบเหรียญเนี่ย ครูก็คิดว่ามันมีโอกาสนะคะ ที่คุณก็จะมีโชคนะ โชคด้านการเงิน แต่จะทิศทางใดก็ เพราะว่าในนี้มันไม่ได้เห็นเป็นลาภลอยอะค่ะ นะ อาจจะมีโอกาสว่าเงินเก่าที่คุณทำเอาไว้เนาะ บางท่านเนี่ยทำประกันไว้สมมุตินะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ ทำประกันไว้ลงทุน อะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งนั้นน่ะมันวนกลับมาให้คุณได้รับ คือบางคนเนี่ยทำไว้นานแล้วนะ จน ลืมไปแล้วว่า เอ๊ะ ทำสิ่งนี้ไว้ แต่จู่ๆไอ้เงินก้อนเนี้ยมันก็วนกลับมาหาเรานะคะ พุธกลางวัน ก็ขอให้โชคดี โชคดีเรื่องการเงินเนาะ การงานการเงินดีเนี่ย มันก็ทำให้เราสบายใจขึ้นในส่วนหนึ่งนะคะ งานของคุณเนี่ย ช่วงนี้ก็ถือว่างานเยอะนะ แต่ค่อนข้างจะหนักด้วยซ้ำไป ก็ขอให้ระมัดระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ พักผ่อนเยอะๆ รักษาสุขภาพบ้างเนาะ บางคนเนี่ยมีโอกาสนะที่จะรู้สึกว่า เจ็บปวดหลังอะค่ะ ปวดหลัง เจ็บขา เจ็บเข่า อะไรประมาณนี้อยู่ใน ก็แล้วแต่เราอยู่ในช่วงวัยไหนเนาะ มีโอกาสที่อาจจะต้องล้มหมอนนอนเสื่อนิดนึง ก็มีอะไรใดๆก็แล้วแต่ อย่า อย่า อย่าทนนะ ช่วงนี้โรคภัยแปลกๆมันมาเยอะ ขอให้ถ้ามีอะไรผิดปกติผิดสังเกต พบหมอพบแพทย์ตรวจดีกว่านะคะ หรือบางท่านเนี่ยก็จะรู้สึก อึดอัดกับสังคม อึดอัดกับสิ่งแวดล้อมอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกนะ ก็ให้เราปรับ ปรับใจให้เป็นพลังบวกเนาะ พลังบวกรับ รับโชค รับทรัพย์เนาะ เนี่ยค่ะ นะ อย่าคิดลบ อย่าจิตตก มันจะได้ดึงดูดโชคลาภมานะ เนี่ยนะคะ เก้า เก้าเหรียญ สิบเหรียญ รับเงินไปเลยค่ะนะคะ ก็ถ้าเราความรู้สึกของเราเนี่ย มันเหมือนเราขุดร่องน้ำอะค่ะ เราขุดร่องไปในทิศทางไหน น้ำมันก็จะไหลไปในทิศทางนั้น เราขุด ความรู้สึกของเราให้เป็นพลังบวก มันก็จะดึงดูด พลังบวก สิ่งบวกบวก สิ่งดีๆ เข้ามาหาเรานะคะ แต่ถ้าจิตตกคิดลบเนี่ย โชคที่มันกำลังจะวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ย มันก็อาจจะ เปลี่ยนทิศทางไปนะ สำหรับในด้านความรักเนี่ยนะคะ ก็ ขอกลับมาที่งานอีกนิดนึง พอดีไปสะดุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ บางท่านนะคะ ในด้านการงานเนี่ย คุณกำลังตัดสินใจจะจบจากงานบางสิ่งเนี่ยนะคะ ก็ คุณเป็นคนที่ที่ทำงานเยอะนะ ครูคิดว่าบางเรื่องที่มันอึดอัดขัดใจ แล้วเรายังมีงานอีกงานหนึ่งรองรับเนี่ย ตัดสินใจ ตัดจบได้นะ เพราะดวงเนี้ย ปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องปรึกษาใครเลยนะคะ เป็นตัวคุณเลยที่จะตัดสินใจได้ว่า สิ่งนี้เรื่องนี้ คุณจะตัดจบมันอย่างไร บางท่านตัดสินใจออก ไปทำอีกสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ในมือเราเนาะ ก็ใดๆก็แล้วแต่นะคะ ถ้าจะออกจากงานเนี่ย ขอให้คิดให้ดีให้มีงานอยู่ในมือก่อนเนาะ เพราะในช่วงเนี้ย จากเศรษฐกิจใดๆก็แล้วแต่เนี่ย การงานมันค่อนข้างที่จะ เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ยากนะ คนที่ยังทำงานกินเงินเดือนเนี่ย ออกจากตรงนี้ไปหางานใหม่ อาจจะยากนิดนึง เพราะฉะนั้นก็รอสถานการณ์ให้ดีขึ้นนะ แต่ไม่ได้รอแบบยอมจำนนนะคะ รอคือรอแบบที่เรารู้จักที่จะมองหา งานหนึ่งคุณอาจจะตัดสินใจจบ แต่อีกงานหนึ่งของคุณน่ะ ครูมองแล้วถ้าคนที่จับงานหลายด้านนะคะ คุณก็สู้ฟันฝ่าวิ่งแก้ปัญหานะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยดวงเนี้ย ปัญหาที่คุณกำลังพยายามแก้มันเนี่ย มันจะจบลงได้นะ ก็ด้วยความขยันของคุณเองนั่นแหละค่ะ ใจสู้ของคุณเองนะ มีโอกาสนะที่คุณคิดจะไปเริ่มงาน งานใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์ แต่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวทำจะสำเร็จค่ะนะ ถ้าอยากจะไปริเริ่มไปเริ่มต้นนะ หนึ่งในงานที่คุณทำเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จ ไม่ได้ง่ายนะ เพราะมันเป็นไพ่ดาบ แต่ว่าจบอย่างที่คุณจะภูมิใจในตัวเองอะ แต่ว่ามันเหนื่อยนิดนึง เรียกง่ายๆว่าหืดขึ้นคอค่ะ นะ งานเงินเนี่ยมันไปในทิศทางที่สวยนะคะ แต่ว่ามันต้องสู้ มันต้องลุย มันต้อง มันต้องไฟอะค่ะ มันไม่ใช่แบบนั่งสวยๆแล้วได้เงินมานะ แต่คุณจะภูมิใจกับสิ่งที่คุณได้รับมาว่า ฉันทำมันอย่างเต็มที่ ฉันสู้เต็มที่แล้วนะคะ ส่วนด้านความรักเนี่ย คนโสดเนี่ยนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบเบื่อเบื่ออยากอยาก เดี๋ยวก็อยากจะมีคู่ เดี๋ยวก็ วิตกกังวล กลัว กลัวสิ่งที่มันจะเข้ามา มันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นไหม อะไรใดๆก็แล้วแต่มากมายนะคะ ก็อันนี้ครูชอบพูดนะ พูดกับหลายๆคนด้วย แม้แต่กับตัวครูเอง ครูก็คิดแบบนั้นนะว่า ถ้าวันนี้มีโอกาสรัก มีคนเข้ามาให้รัก รักเถอะค่ะ นะ ใช้ชีวิตปัจจุบันให้มีความสุข อย่าไปกลัวอนาคต พรุ่งนี้ สามวัน เจ็ดวัน ปี สิบปีข้างหน้า เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ คนที่รักกันที่สุด พรุ่งนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะรักกันหรือเปล่า แต่วันนี้มีโอกาสให้รัก ทำมันให้มีความสุขนะ อย่าไปทุกข์กับอนาคตนะคะ ส่วนคนมีคู่เนี่ย คุณมีความมุ่งหวังว่า อยากให้เกิดความมั่นคงนะ อยากให้เกิดความมั่นคง มีความสุขในชีวิตคู่บ้าง อึดอัดขัดใจเนาะ มีมันเป็นความรู้สึกอะค่ะว่า จริงๆชีวิตตำแหน่งคู่ของคุณเนี่ย คู่ของคุณตอนเนี้ย ก็ถือว่ามั่นคงในส่วนหนึ่งนะ แต่อารมณ์ความรู้สึกของคุณมัน มันอึดอัดขัดใจกับสภาวะแวดล้อมกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่า เอ้ย ทำไมชีวิตฉันมันไม่มีความสุข ชีวิตคู่มันอึดอัดไปหมดกับสิ่ง สิ่งรอบข้างนะ อยากจะตัดสินใจเดินออกมาในบางครั้งนะคะ ก็ลองทบทวนนะ ทบทวนให้ดี ว่าถ้าตัดออกมาแล้ว อืม กลับมารักตัวเองได้ คุณก็เนี่ยแหละค่ะ สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว เป็น เป็นคนเก่งคนนึงนะ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่คุณ เพราะยังไงคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอะ ดวงนี้ครูคิดว่าไม่ได้ ไม่ใช่ดวงที่รอให้ใครมา ใครมาเลี้ยงอะค่ะ นะ แต่ถ้ายังรักกันอยู่ คิดว่ากลับออกเดินจากออกมาแล้ว ใจเรามันยังไม่พร้อม ก็ ก็ปรับอารมณ์เนาะ ปรับอารมณ์ เดินทางร่วมกัน สร้างความหวานให้กันนะคะ แล้วก็ถ้ายังเป็นคนโสดที่ยังไม่อยากมีคู่ก็ไม่เป็นไร การงานการเงินของคุณในช่วงนี้ มันโฟลว์มันดีอะค่ะ มีครบรถ แค่งานก็เหนื่อยจะแย่แล้วนะ ก็แต่ในใดๆนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสนะคะ เร็วๆนี้เลย วันสองวันนี้แหละ มีโอกาสที่คุณจะได้รับของฝากของขวัญของถูกใจ มีคนเดินทางมาหาก็ได้นะ เอาของมาฝาก อาจจะเป็นแค่ของกินที่ถูกใจ หรือเป็นของที่มีคุณค่าทางใจเนาะ ใดๆก็แล้วแต่ เจ็ดวันนี้ของคนวันพุธกลางวันถือว่าครบรสนะ หลากหลายความรู้สึก ก็ขอให้คุณมีพลังบวก คิดบวกเยอะๆนะ มันก็จะได้ดึง ดึงพลังงานดีๆเข้ามาหาตัวเรานะคะ ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดี